สวัสดีค่ะ สวัสดียงโซโกทุกคนนะคะ กล่องรุ่นนี้คือกล่อง E155 E155 นะคะ มันจะเป็นกล่องที่มีล็อกในตัวเอง หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปติดสกอตเทปไม่ต้องติด staple นะคะ E115 นะคะ ตระกูล E Excel หมายถึงว่ายี่ห้อ Excel มันจะเป็นพี่น้องกันกับ รุ่นนี้ค่ะ รุ่น E 20นะคะ นี่คือกล่อง E 20กล่อง E 20เนี่ยเห็นไหมถ้าอ่าน detail ดูนะคะค่ะเอียงคะนี้สินะ ล็อกแน่น พลาสติกแข็งเหนียวไม่แตก พลาสติกกันไอน้ำ ไม่เป็นฝ้า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรีไซเคิลได้100%ปลอดภัยไร้สารมะเร็ง แต่ว่าใน1แพ็กเกจเนี่ย อันนี้มันจะบรรจุอยู่ที่50ชุดนะคะ E 20ราคามันจะอยู่ที่ประมาณเกือบร้อย ติดแตะร้อยเลยก็ว่าได้นะคะ อันเนี้ย ก็ลองดูหาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่ใกล้บ้านคุณนะคะ E Excel นะคะ Excel Group มันจะเป็นตัว E นะคะ รหัสเขาจะเป็นตัว E ถ้ามีตัว E ก็คือ Excel มันจะมี BP PT โอ้เยอะ <laughs> หลายตระกูลมาก ทีนี้มีคำถามจากสมาชิกของเรานะคะว่าถ้าทำสองชิ้นเนี่ยจะใส่กล่องรุ่นไหน ตอนนี้น่ะเชื่อว่าหลายคนน่ะจะมีกล่องหลายไซส์มากเลยที่อยู่บ้าน อันนี้ก็เป็นเบอร์02นะคะ เบอร์02 character มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง character มันก็จะดูแบบ ราคาตลาดธรรมดา แต่ถ้าเป็นตระกูล E Excel มันก็จะเหมาะกับแบบเหมือนใส่เบเกอรี่ เหมือนเอาไว้ที่ร้านกาแฟ มันก็จะดูแบบ luxury มากกว่านะคะ ดูแบบพรีเมียมกว่า เพราะว่ามันมีล็อกในตัว อันนี้ก็อาจจะเอาไปใส่เป็นโดนัทจิ๋ว โดนัทจิ๋วหรือเป็น ขนม เป็นบราวนี่ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ ใส่แซนด์วิชเราล่ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองหั่น แซนด์วิชแล้วลองใส่กล่อง E115 กล่องนี้ให้ดู หั่นเป็น แซนด์วิชธรรมดา งั้นเดี๋ยวขอเป็นหั่นเป็นโบราณแล้วกันนะคะ ลองเป็นที่ขนมปัง2แผ่นก่อน หั่นเป็นมินิก็ได้นะ แต่ว่ามินิใส่ก็จะไม่พอเหมือนเดิม เวลาเราทำงานกันขึ้นมาเนี่ย เราต้องดูว่าเรามีกล่องแบบไหนนะคะ ใส่ให้มันสวยสักหน่อยแล้วกันนะ ทีนี้การสร้างงานการเลือกคู่ไส้การจัดวางอ่ะมันอยู่ที่ความ create ของแต่ละคนแล้วนะคะ บางครั้งน่ะก็ไม่สามารถที่จะสอนได้ พวกเราต้องใช้ความ create สร้างสรรค์พลิกแพลง adapt นะคะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปด้วย คนกินไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นขนมปัง2แผ่น แล้วก็วางไส้เหมือนเมื่อกี้ก็คือว่าวางเป็นโบโลน่าหมูหยองและโบโลน่านะคะ หั่น แล้วก็หั่น ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ2ชิ้น 2ชิ้นก็คือครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ คู่หนึ่ง ทีนี้ถ้าดูตามวัดขนาดแล้วเนี่ย 2ชิ้นไม่น่าจะพอ 2ชิ้นไม่น่าจะเต็ม อาจจะต้องเป็น3ชิ้น 3ชิ้นแบบนี้ ขนมปัง 3ชิ้นแบบนี้ ตัดขอบออก ขายเท่าไหร่อ่ะ ถ้าปกติชุดนี้เราจะขายอยู่ประมาณ 20-25 บาทใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นขนมปัง2แผ่น ถ้ามาอยู่ในกล่องนี้ เอ้ย พอดีเลย พอดีเลยค่ะ พอดี3ชิ้น กล่อง E155 ใส่แล้วได้3คู่แบบนี้นะคะ 1 2 3 ก็คือเศษ 3/4 ของขนมปังนั่นเอง แต่ว่าราคามันจะเป็นครึ่งๆกลางๆสักหน่อย มันจะเป็นราคาแบบ 25 เลย มันก็ไม่ใช่ จะเป็นราคา 10 บาท มันก็ไม่ใช่ มันก็เยอะเกินไป อาจจะเป็นราคา 15 บาท 15 บาทก็ถูกไปไหม ติดจะ 15 บาทก็กำลังได้นะคะ เพราะว่าสมมุติถ้าเป็นโบราณธรรมดา หรือว่าเป็นแซนด์วิชธรรมดา เรื่องราคาเนี่ยตั้งยากจริง ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับร้านกาแฟอีกแล้ว เหมาะสำหรับร้านกาแฟ ทำเล็กๆอ่ะ ลูกค้าทานเล็กๆ น่ารักน่ารัก ขายกล่องละ 20 บาท วางไว้ที่ตู้แช่ ทำง่ายๆ ราคาเบาๆ ลูกค้าจะได้แบบหยิบง่ายๆ ไปไวนะคะ ไปง่ายมาง่าย มันก็จะขายคล่องขึ้น กำไรน้อยหน่อย แล้วก็ขายไปได้เรื่อยๆ กับเศรษฐกิจแบบนี้นะว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่าก็ต้องดูหลายๆอย่างเหมือนกัน อีกชิ้นหนึ่งก็ทำไปเรื่อยๆ เวลาจัดเบรกก็ได้นะ เอาไว้จัดเบรกกล่องละ 15 บาท อย่างเงี้ย กล่องละ 15 บาทจัดเบรก เยอะไปไหม เยอะไปนะคะค่าจัดเบรกเยอะไปเพราะว่าปกติค่าจัดเบรกของเราเนี่ย ข้างสองข้างนี้ก็คือ15 บาท ใช่ไหมบางคนอาจจะคิด10 บาท แต่เพิ่มอันนี้มาแล้วเพื่อให้ได้จำนวนออเดอร์เบรกที่เยอะขึ้น บางครั้งมันก็น่าลองนะคะ20 บาทอย่างเงี้ยเซตนี้20 บาทสมมุติว่านะเพราะว่าค่ากล่องมันแพงไง จัดเบรกชุดนี้20 บาทอุ้ยใหญ่ขึ้นมานิดนึงพังเลย ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวกินกันดีกว่า อันนี้มาให้ดูนะคะนี่คือกล่อง E115 แล้วก็ มันจะมีกล่องไซส์02อันนี้ก็คือที่เราใส่ประจำมันก็จะใส่ขนมปัง4แผ่นได้แบบพอดีนะคะ เมื่อกี้นะทำหล่นนะคว่ำเลย อันนี้คือ ขนาดปกติที่หนาขาย15 บาทขนมปัง4แผ่น15 บาทถ้าใส่กล่อง02เนี่ย มันจะพอดีกว่านะคะ อันนี้คือ15 บาท เห็นไหมแปลว่าการเลือกบรรจุภัณฑ์นะคะ มันก็สามารถทำให้ราคา เกิดขึ้นมาได้แบบแตกต่างกันออกไป หนาไม่รู้หรอกว่าที่บ้านแต่ละคนเนี่ยมีอะไรยังไงแบบไหนบ้างเราต้องไปดูนะคะลองเลือกดูแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีกล่องแบบไหนเนี่ยเราผลิตสินค้าของเราออกมาให้มันได้ตามกล่องมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยกับการวิ่งไล่ซื้อกล่องเห็นคนนั้นทำสวยเห็นคนนี้ทำสวยเขาใส่กล่องเบอร์อะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วไปวิ่งตามเขามันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็เปลืองด้วย หมดแล้วเหรอคะ อันนั้นโบราณ อย่างไหนเองน่ะก็จะใช้กล่องรุ่นนี้เป็นเบรก15 บาท02ส่วนสูง 2S น่ะก็จะใช้เป็นเบรก10 บาทนะคะอันนี้คือซื้อมาทำเบรกให้ลูกค้าเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าขอราคากระเทินกระเทินแล้วก็บอกว่าอยากเอาไปจัดผู้ใหญ่อะไรเงี้ยขอมา15 บาทก็ทำให้ได้นะคะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ได้ลองขาดทุนบ้างก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราไม่ขาดทุนแล้วถ้าเขาไม่จ้างเราเราก็ไม่เคยทำเนาะ ประมาณนั้นแต่ขอบอกเลยว่าเบรกรุ่นนี้ที่ซื้อมาทำเบรกให้ลูกค้า15 บาทบอกเลยว่าน่าขาดทุน ค่ากล่องนะคะ เพราะว่ากล่องแพ็คนึงเนี่ยมันก็แค่50 ใบแล้วมันราคาสูงเป็น2เท่ากว่ากล่อง แบบรุ่นธรรมดาแบบนี้อีกนะคะแต่ความดูดีมันก็ต่างกันอะ ลูกค้าว่ายังไงก็ว่าตามกัน ทำให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะไป <laughs> หาซื้อกล่องมาเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวจะมาทำให้ดูโอเคนี่คือ E155 ตระกูล E Excel นะคะ E155 ยี่ห้อ Excel Group นะคะ ไปลองทำดูเนาะ แต่กล่องมันน่ารักดีอ่ะ มันทำได้หลายอย่างนะ แต่ว่าช่วงมันจัตุรัสมันแบนเกินไป ถ้าใส่เป็นแซนด์วิชแบบหั่นตั้งขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตั้งขึ้นเนี่ย มันต้องตัดขอบ มันก็จะไม่พอดีนะคะ มันก็จะเสียขนมปังด้วย แล้วมันพอมันเล็กเนี่ย ขายได้ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าคนเลือกซื้อที่ขนาดด้วย พอมันเล็กคนก็มันเล็กเนี่ยเห็นไหมมันเท่ากันฉันจะมาขาย20ได้ยังไงนะเขาไม่ได้มองว่าเราซื้อกล่องมาแพงขนาดไหน <laughs> ไปดีกว่า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ YSG ทุกคนด้วยนะคะ สงสัยตรงไหนก็สอบถามกัน แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ